นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จัก 3 หนุ่มยูทูบเบอร์สุดฮอต คัลแลน-พี่จองและน้องแดน จากช่อง Cullen HateBerry หลังจากที่ไปจอยทริปด้วยกันอยู่หลายทริป สร้างความตลกใจฟู ตกแฟนๆ ได้ยอดวิวหลักล้าน และอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นเสน่ห์นอกจากความสนุกเวลาไปเที่ยวแล้ว การได้ทานอาหารไทยอร่อยๆ ก็เป็นสิ่งที่สามหนุ่มโปรดปรานมากๆ โดยเฉพาะกระเพราหมูสับไข่ดาวไม่สุก ส้มตำปูปลาร้าเผ็ดๆ เป็นอะไรที่หนุ่มคัลแลนชอบมาก ส่วนทางด้านพี่จองก็ทานได้ทุกเมนู แต่ขอไม่เผ็ดมาก ส่วนน้องแดนอาหารไทยบางอย่างก็ยังไม่ถูกปาก แต่ก็พยายามทานได้ตามที่พี่ๆสั่ง ล่าสุดสามหนุ่มโพสต์ภาพทำอาหาร นำโดยคัลแลนกำลังยืนผัดหมูพร้อมแคปชั่น เชิญนั่งเลยครับ มากี่ท่านครับ ทางด้านพี่จองกำลังทอดไข่เจียวพร้อมแคปชั่น มานี่สิ ร้านเราจริงใจนะ ส่วนทางด้านน้องแดนยืนจับกระทะหล่อๆ พร้อมแคปชั่น ผมทำอาหารได้ด้วยครับ